นี้นะครับ เตานี้ก็คือเตาขัดนะ หรือเตากระดานนะครับ ตรงนี้นะเราจะใช้ดินนะครับมาวาง แล้วก็ใช้เตาสามขา หรือเราจะเอาเตาอั้งโล่มาวางข้างบนก็ได้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือมันสูงแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ เคลื่อนย้ายได้ง่าย คือว่าตอนเราตั้งเตาตั้งอยู่ในกลางแจ้งเนาะ ฝนขยับ พอฝนตกมาปุ๊บ เราสามารถที่จะยกเตาทั้งเนี้ยไปทั้งชุดได้เลยนะครับ ประโยชน์ของเตาตัวนี้นะครับ
อันนี้เตา เรียกว่าเตาลอยอันหนึ่งนะ วิธีการทำ มีตอหม้อสองชุด ชุดหน้าชุดหลัง หรือชุดซ้ายขวาก็ได้นะ ความสูงของชั้นเนี้ยเราต้องเผื่อด้วยความสูงจากชั้น แล้วก็มีใบไม้สด ต้องใบไม้สดรองนะ แล้วก็เอาดินมาโอบไว้อย่างน้อยหนึ่งฝ่ามือนะ ความหนาของดินเนี่ย ไม่งั้นถ้าเอาบางไปเป็นไง ไหม้ ความร้อนลงล่างนะ แล้วก็เอาเตามาวาง ฟืนมาวาง แล้วทำหลังคากันฝน ถ้ามีลมก็ทำหลังคา อะไรว่าฝานะ ความกว้างอาจจะทำสักสองเตาก็ได้นะ เราทำด้านล่างอีกชั้นหนึ่งควรจะมีทำเพื่อสำรองฟืนไว้ เวลาเรามาอยู่ไปไหนไปไหนฝนตกมากลับมา อ้าว ฟืนเปียก ถ้าเรามีไว้ตรงนี้ก็สบายตัวไปนะครับ ดูความสูงอยู่ที่ว่าแม่ครัวเราเนี่ย เรากะสูงตัวนี้ กะสูงเตา แล้วก็หม้ออีกนะ ไม่ใช่ทำสูงขนาดนี้แล้วพอหม้อวับหาไม่เจอเนี่ย ต้องประมาณหม้อสูงสุดขนาดไหนนะครับ เชิญครับ
ครับ